ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับร้าน Amotor นะครับ วันนี้เราก็จะมีรถ Honda Steed หกร้อย ซี ซี นะครับ มารีวิวนะครับ คันนี้เป็นตัว Honda Steed ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับ คาต้อมมาใหม่เป็นตัว bobber นะครับ คันนี้นะครับเลขคอจะเป็น เอ็น ซี ยี่สิบหก นะครับ เลขเครื่องจะเป็น เอ็น ซี เอ พี ดี ศูนย์หก อี นะครับ คันนี้มีการแจ้งวางเครื่องใหม่เป็น หกร้อย ซี ซี นะครับ เปลี่ยนชื่อลงเล่ม เปลี่ยนเอกสารทุกอย่างลงเล่มเรียบร้อยเลยนะครับ เป็นรถทะเบียนแท้นะครับ คาต้อมละหล่อเลยนะครับ โดยรวมแล้วครับ เอ่อ รถสวยมากครับผม เสียงเครื่องอะไรดีมากครับ ลองฟังเสียงกันดูครับผม แค่นะครับ คันนี้ตัวรถเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับ เสียงเครื่องแน่นๆเลยนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ สามารถเข้าไฟแนนซ์ได้นะครับ ร้านเรามีบริการไฟแนนซ์ให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับไฟแนนซ์นะครับ ใช้เงินดาวน์ออกรถเพียง สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ จบทุกขั้นตอนนะครับ ผ่อนก็อยู่ที่ สี่พันหกร้อยหกสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบแนวนี้หรือหาอยู่นะครับ รีบเลยนะครับ สนใจดูรถได้ที่ร้าน Amotor นะครับ นนทบุรีบางบัวทองนะครับ หรือโทรนะครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ สี่หนึ่งสาม หกหกหกเก้า นะครับ เงินสดลดได้อีกนะครับ เรามีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทาง สนใจโทรมาคุยกันสิครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ